สวัสดีครับ อี พี นี้ก็จะ มาสอนเสียง Inward bass ก็จะประมาณนี้ครับ ไป ลองดูตัวอย่างกัน ดีกว่า เสียง Inward bass นะครับเป็นเสียงที่ ไอตอนที่ฝึกใหม่เพราะมันเป็นเสียงที่เท่มากๆครับเพราะแบบถ้าใครได้ดูวิดีโอ ของดีโลที่แข่งสักปีสองพันสิบเก้า ก็จะประมาณนี้
You don't clap 'cause I kill 'em on the track.
เป็นเสียงที่ มันเหมือนปีศาจยังไงไม่รู้เท่ๆแล้วก็ มาเริ่มกันที่วิธีทำคือ ขั้นแรก เหมือนเราจะไอครับ ขั้นแรกคือไอ แล้วก็ลากให้มันยาว มันจะมีโทนเดียวนะครับก็คือถ้าเกิดทำอย่างเงี้ย คือยังไม่ใช่ครับคือมันมันก็ใช่แต่มัน มันจะเพิ่มขั้นตอนให้มันยุ่งยากไปนิดนึง ให้มันจะเป็นโทนเดียว แล้วขั้นที่สอง หายใจเข้า โฟกัสจุดดีๆนะครับ มันยากตรงนี้นะหายใจเข้า ก็คือ ไอตอนแรกที่ฝึกมันผมทำมันจะเป็นแบบนี้ คือมันไม่ใช่ แล้วก็พอถ้าเกิด ฝึกไปสักพัก แล้วถ้าเกิดได้ยินเสียงนี้ มันจะหายใจเข้ายากๆครับถ้าเกิดมาถึงไอ้ทำแบบไม่ได้คือถูกทางครับ ให้หายใจเข้าไป แรงอีก แต่ว่าถ้าเกิดเจ็บคอก็หยุดพักนะครับมัน อันตรายไปกินน้ำกันดีกว่า ใส่แรงเข้าไป มันก็จะเป็นแบบสั่นๆแล้วก็เสียง inward bass สามารถใส่ เสียง inhale ไม่รู้เรียกอะไรครับ หายใจเข้าให้มันเป็นเสียงเหมือนเสียงหลบครับ ก็จะประมาณนี้ ทำมากๆไม่ดีนะเจ็บคอ ก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ นะครับ